สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห นะครับ FC ทุกท่าน ศึกนี้ไม่จบง่ายซะแล้วนะครับ สำหรับมาดามเจี๊ยบ ผู้จัดงานออนทัวร์หมอลำนะครับ อยู่ดีไม่ว่าดี ไปแหย่รังแตนเขาให้นะครับ FC ทุกท่าน ก็เลยโดนสวนกลับจากมาดามเลดี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะทั้งขู่ทั้งคุกคาม มาดามเลดี้ก็หาได้กลัวไม่นะครับ บ่ย้านครับ บ่ย้าน กลับเจอขุดขนานใหญ่เลยนะครับ แม็กโฮยังเรียกพี่เลยนะครับ FC ทุกท่าน มาดามเลดี้คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เรียกได้ว่ามาดามเจี๊ยบเจอตอซะแล้วนะครับ FC ทุกท่าน แม็กโฮก็ต้องเรียกพี่แล้วล่ะครับ มาเจอมาดามเลดี้ โดยล่าสุดเพจมาดามเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนก็ได้โพสต์ข้อความว่า ทำตัวกร่างยังกะอยู่ไทย เก่งคักที่ไหนได้ สัญชาติก็ยังไม่มี เพราะสอบภาษาไม่ผ่าน บอกเก่ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า บริษัทมึงก็ติดหนี้ฉ่ำ ปิดเมนเฟซ เพราะคนตามทวงหนี้ฉ่ำ โกงเขาไปทั่ว อีคางคกสวิตผู้ยิ่งใหญ่ โปรไฟล์ตลาดล่างชิบหาย ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ FC ทุกท่าน เจอแม่พญาเป้งเข้าให้นะครับ โดนขุดแหลก ทั้งหมอลำทั้งผู้จัดนะครับ มาดามเลดี้เอาอยู่ หงอยไปเลยนะครับ FC ทุกท่าน งานนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่เจ๋งจริงอย่าหาญมาแหย่มาดามเลดี้นะครับ FC ทุกท่าน หลังจากโพสต์ของมาดามได้โพสต์ลงนะครับ ก็มีชาวเน็ตมากมายเลยนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันนะครับ เราไปอ่านดูกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ สำหรับโพสต์นี้ของมาดามเลดี้นะครับ FC ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า คนชั่วๆ นี้มักมารวมกันเนาะ สังเกตหลายๆ ครั้งละ นางจะเจอแต่พวกแบบเดียวกัน เข้าหาเคมีเข้ากันดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เขาก็รอใช้เงินนำเบิ่งทรง เพราะบ่มีคนคบ คบเอาผลประโยชน์ซื่อๆ ลองบ่มีเงิน ไผสิเชิญไป คิดเบิ่งนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า จริงจ้า คนชั่วอยู่ในกลุ่มคนชั่วเสมอนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ชั่วโมงบินต่างกันเนาะ ผอ.พูดท้าทายก็เจอแบบนี้ละของจริงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ทีม ผอ. จ้า จัดให้หนักค่ะ จะได้รู้ใครจริงนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจมาดามเลดี้พรทิพย์นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ่ายพรีเวดดิ้งที่ไหนไม่ถ่าย อยากถ่ายที่สวีเดนปานเพิ่นได้ผัวฝรั่ง แบบว่าโนสนโนแคร์ อันที่จริงอยากเฮ็ดใส่ล้วนๆ จ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอนอนก่อนได้ไหม วันนี้ก็ตามอ่านไม่ทันแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ผอ. สู้ๆ จัดให้หนัก บังอาจนักนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ เลดี้คนเก่งนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคางคกขึ้นวอ เอ๊ะ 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 ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีคนแจ้งแล้วค่ะ ผอ. ช่องแม่มดเอามาลง ตำรวจรับเรื่องแล้วนะครับ โอ้โห ถ้าหากเป็นจริงนี่งานเข้าหมอลำแน่นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ข้อยว่าสิไปเม้นมัน แต่ปิดเม้น จั่งแม่นมันคือกันคัก ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเรานี้ก็แปลก พูดให้คนรักคนชอบบ่เป็น เอาให้สุดๆ ผอ. นะคะ นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจัดไปค่ะ ชอบคำพูดนี้มากๆ ค่ะ นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแผลเต็มตัวแต่ดันปากดี ท้าทายระบบ ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทนายพร้อม 24 ชั่วโมงพะนะ เอาเจ้าของคือได้มีคดีติดตัวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเจ้าเชื่อกฎแรงดึงดูดบ่ คนคือกันก็อยู่นำกันได้นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า บอกแล้วอยู่เมาะๆ แมะๆ กันไม่เป็นเลย มาเล่นกับแมคโครผู้ยิ่งใหญ่ ถูกขุดสิ บัดทีนี้วันหน้าเด้อ ถ้ามีโอกาสจ้างศิลปิน ไปให้ดูกระแสด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าตอนนี้กระแสเน่าหรือกระแสดี จ้างผิดเจอพิษเข้าหาตัวเลยนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหมือนกับนางเดอะสตาร์เลย ทำเก่งแต่ปิดเม้น ไม่กล้ารับแรงกระแทกนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฝนตกขี้หมูไหล เจอเลดี้เข้าไปหงายป้างง่าง <laughs> อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจมาดามเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนนะครับ ที่ขุดมาดามเจี๊ยบผู้จัดงานออนทัวร์หมอลำนะครับ FC ทุกท่าน